กราบสวัสดีครับวันนี้กับผมใน TASUNTUSA HD กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการนะครับ เป็นการแลกเชล EP ห้า เอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปที่ เอ้ยไม่ใช่ไอเทมดิผมกดผิดนะครับ sorry ครับ เข้าที่ทีมครับ กดจัดการทีมครับ อันนี้ผมไม่ได้เซตไว้นะครับ ก็คือยังไม่ได้ซื้อนักเตะเตรียมไว้เลย ก็คือมันมีนักเตะที่ผมเปิดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้นักเตะไอตัวนั้นกัน โอ้โหครับ แล้วก็ที่ผมแลกได้ใน อี พี ที่สี่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ใช้มันเลย เป็นตัวเปียโรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมจะใช้แมวมอง วี ไอ พี นะครับ ก็คือใช้มูลค่านักเตะ ห้า ล้านขึ้นไป แล้วก็เปียโรครับ สองร้อยแปดสิบ ล้าน มันจะได้สักกี่บาทเชียว ผมอยากรู้ ปั๊บ สิบใบยัง โอเคครับ ใช้นักเตะ สิบ ใบข้อเสนอ สามบวกหนึ่งนะครับ เป็นสี่นะครับ ก็คือ สี่ ใบทั้งหมดที่เราจะได้ มูลค่าก็คือ สามร้อยสี่สิบหก ล้าน ครั้งแรกไปครับ ลุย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 ยืนยันครับ เอาหน่อย เอาหน่อย มาหน่อยเว้ย โอ้โห แต่ละใบ ช่างน่าจดจำซะเหลือเกิน ผมอยากได้เรอัลมาดริดอะ เอาอันนี้ก่อนละกัน เอามาดริดอันนี้ก่อน แล้วก็ยูเวนตุส โห เวล่าเลยวะ อะไรวะเนี่ย เขียอะไรวะ อ่านไม่ออก ช่างแม่ง คริสเตียโนโรนัลโดบวกสี่ เวล่าบวกสอง โอ้โห เวล่าราคาตกอ่ะ อันนี้บวกห้าก็ร้อยเหมือนกัน โอ้โห เจ๊งครับ เจ๊งยับเลย เจ๊ง เจ๊งยับไม่ต้องพูดถึงครับ ไปครับ รับคริสเตียโนโรนัลโดปีสิบสี่ทีป่ะ มาครับ ปึ๊บ โอ้โห สันสีม่วง เอาว่า อี พี นี้ ไม่ใช่ อี พี นี้ดิ ครั้งแรกยังไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยครั้งที่สองต่อครับ ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า มาครับ แลกเปลี่ยนครั้งที่สอง ผมขี้เกียจรอครับ แมวมองมืออาชีพครับ ลุยกันเลยครับ แมวมองมืออาชีพ ไป โอ้นะ ขอเปิดดูก่อน นี่ ผมจะเอาคริสเตียโนโรนัลโด อีซี แมสซี่ เนย์มาร์ มุลเลอร์ แฮร์รี่เคน อุนเกโร แล้วก็ไวกัส แล้วก็ฟิลิมิโน แล้วก็ซันเชส แล้วก็เบนเซม่านะครับ สิบใบนี้ มูลค่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเลยทีเดียว ทำการแรกครับ ไปครับ ขอเถอะอย่างน้อย หกร้อย ล้าน ห้าร้อย ก็ดี โอ้ เพียง เพียง อันนี้ผมจะแบบเปิดจากการ์ดต่ำนะครับ เราจะไม่เปิด เราจะเปิดแบบช้าๆ เราจะไม่รีบนะครับ โอ้โห เวอร์เบส กับบาร์เซโลนา วาเลนเซีย ได้อะไรเอ่ย โอ้เดเวลเวส บาร์เซโลนาได้ ปิเกว อันนี้ได้ แมสซี่บวกห้ากี่บาทวะจำไม่ได้เบอร์เบสหน่อย เปโลบวกหนึ่งพ่อของมันเฮียอะไร นี่นี่ก็ได้แมสซี่บวกห้า ถือว่าเจ๊งครับ แต่ก็เจ๊งไม่เยอะแต่ก็ได้แมสซี่บวกห้ามาก็โอเคครับ เพียง แต่ว่าถ้าหักภาษีหักอะไรแล้วในตลาดมันก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับแมสซี่บวกห้า เดี๋ยวเรารออีกหนึ่งชั่วโมงครับผมจะหาตัวบวกให้ กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่เกม FIFA Online สามอีกเช่นเคยผมก็จะทำการ ก็ ไม่ทำการอะไร ก็คือ อี พี ห้า ครั้งที่สามลุยกัน ไป หน้าแลกเปลี่ยนเลย มา นี้วันนี้เป็นแมวมองมืออาชีพนะครับ เป็นปี สิบสี่ ดับเบิลยู ซี จำนวน สิบ ใบ มูลค่ารวม ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้าน สิบ ใบครับแรก ยืนยันเลยครับ ของดีของดีมาหน่อยเว้ย โอ้โหใส่ม่วงหมดเลยครับรอบนี้ เอาแมนยูก่อน โอ้โห บวกแปดอะไรวะ ผมว่ากากนะตัวนี้เนี่ยบวกแปดเพราะดู stat มันแค่เก้าสิบเองอะ เราเป็นนิสตลอยแล้วก็ โอ้โหนิสตลอยสองตัว เอาอะ เดนี่เวส นิสตลอยสามร้อยเจ็ดสิบแปดล้านนิสตลอยสามร้อยเก้าสิบหกล้าน โอ้โหบวกแปดเย็ดแหมคือแพงแต่ว่าเจ็ดร้อยเลยอ่ะครับบวกแปดครับ ผมไม่รู้นะครับตัวนี้อ่านว่าอะไรใครรู้โปรดคอมเมนต์ครับ เอาเป็นว่าครั้งแรกครั้งที่สองเจ๊งครับครั้งที่สามเสือกไม่เจ๊งครับ โอ้โหเจ็ดร้อยสี่สิบสองล้าน บวกแปดถามว่าใช้ไหมต้องดูก่อนมันอยู่ทีมอะไรเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง มันอยู่ทีมแล้ววะ อยู่ทีมอะไรเนาะแมนเชสเตอร์ ก็อยากใช้นะแต่อยู่แมนยูอ่ะประเด็นเลยไม่อยากใช้ ขอดู บวกแปด เลเวลยี่สิบหน่อย ไม่มีสีทองเลยอ่ะ นี่บวกแปดไหมเนี่ยบ่มีสีทองเลย บ่มีดี ร้อยเก้าร้อยเจ็ดร้อยสิบ ไม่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 เอาเป็นว่าขอจบเพียงนี้นะฝากกดไลค์